สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการคำนวณหวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเลขที่เราได้เนี่ยสามารถนำไปเป็นเลขเด่นแล้วก็เลขวิ่งได้นะคะ วิธีการนะคะก็คือ เราจะนำเลขเลขอันนี้นะคะ เลขรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัวนะคะ เดี๋ยวจะลองคำนวณย้อนหลังให้ดูก่อน เราเอาตั้งแต่งวดวันที่สองพฤษภานะคะ ก็รางวัลที่หนึ่งออกห้าสี่สามสี่หกหกเลขท้ายสองตัวก็คือสามศูนย์นะคะ เราจะทำการคำนวณ ก็เราก็ตั้งนะคะห้าสี่สามสี่หกหกเลขท้ายสองตัวล่างก็คือสามศูนย์เราก็จับมารวมกันนะคะ ช่องใครช่องมัน นี่ก็หกเก้าสี่สามสี่ห้าสูตรนี้ส่วนใหญ่จะเข้าข้างล่างนะคะ โดยประสบการณ์ที่ผ่านมาเก้าบวกหกก็เป็นสิบห้าอ๋อ ลืมบอกค่ะ ก็พอขั้นตอนการบวกเลขเสร็จแล้วก็คือเป็นการจับคู่แล้วก็มาบวกกันอีกครั้งนะคะสามกับสี่เป็นเจ็ดแล้วก็ห้าสี่ก็เป็นเก้านะคะ แล้วก็พอเหลือสามตัวแล้วก็เอาตัวกลางเป็นเป็นหลักยึดหลักไว้ แล้วก็เอาซ้ายขวามาบวกกับตัวกลางนะคะเจ็ดกับสิบห้าก็เป็นยี่สิบสอง เก้ากับเจ็ดก็เป็นสิบหก แล้วพอเหลือสองชุด เราก็จับมารวมกันนะคะสิบหกกับยี่สิบสองก็เป็นสามสิบแปด เลขเด่นที่เราจะได้ก็คือเลขสามกับเลขแปดนะคะ มาดูกันว่า งวดวันที่สิบหกพฤษภาหวยออกอะไร นี่นะคะสิบหกพฤษภา เลขที่ออกก็คือศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แล้วข้างล่างสี่ตัวก็จะออกตามนี้นะคะ แล้วข้างข้างล่างข้างล่างสองตัวก็จะออกสามแปดเท่ากับว่าสูตรนี้เรา ได้เลข ถ้าวิ่งสองตัวเลยก็ได้ทั้งสองตัวเลยนะคะได้ทั้งสามทั้งแปดเลย แล้วเราก็ลองคำนวณต่อไป คำนวณเดินหน้าต่อไปนะคะ คำนวณของงวดวันที่ สิบหก ใช่ไหม เมื่อกี้เราคำนวณของงวดวันที่ สองมิถุนา เพื่อให้ออกวันที่ สองพฤษภาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้สองพค ห้าแปดออกวันที่สิบหกพค ห้าแปด นะคะเราก็ต้องคำนวณต่อไปก็คือวันที่ สิบหกพค ห้าแปดออกวันที่ สองมิยอ ห้าแปด เมื่อวันที่สิบหกนะคะก็ตามนี้ วันที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัว ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่สองหนึ่ง เลขท้ายสองตัวก็คือสามแปด แล้วก็จับมารวมกันเหมือนเดิมนะคะ ช่องใครช่องมันเหมือนเดิม ก็หนึ่งกับแปดก็เป็นเก้า สองสามก็เป็นห้า สี่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็จับมารวมกัน ทีละสองตัวนะคะ ห้ากับเก้าก็เป็นสิบสี่ หนึ่งกับสี่ก็เป็นห้า ศูนย์กับหนึ่งก็เป็นหนึ่ง แล้วก็ ยึดตัวกลางแล้วก็จับกับซ้ายขวานะคะ ห้ากับสิบสี่ก็เป็นสิบเก้า หนึ่งกับห้าก็เป็นหก แล้วก็จับสองตัวนี้มารวมกัน หกกับ หกกับสิบเก้าก็เป็น ยี่สิบห้า เท่ากับเราได้เลขมาสองตัวก็คือสองและห้านะคะ เราก็มาดูกันว่าวันที่สองมิถุนา หวยจะออกอะไร สองมิถุนายนนะคะ ก็ออกตามนี้ สาม แปด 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 หนึ่ง แล้วข้างล่างก็ หก ห้า เท่ากับงวดนี้เราได้ เลขวิ่งหนึ่งตัวก็คือ ห้า นะคะ ก็คือได้ตัวนี้มา แล้วเรามาลองคำนวณ งวดต่อไปที่จะถึงนี้กันดูดีกว่า ว่าจะตรงไหมนะคะ ก็ต้องรอดูผลด้วยเนาะ ก็ตั้ง สาม แปด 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 หนึ่ง ข้างล่างก็ หก ห้า ช่องใครช่องมันเหมือนเดิม หนึ่งกับห้าก็เป็นหก เป็นสิบสี่ อันนี้ไม่ต้องเอาไปทดนะคะ แปด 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 สาม จับทีละสองคู่ สิบสี่กับหกก็เป็น สิบสี่กับหกก็เป็นยี่สิบ แปด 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 สิบหก แปด สาม สิบเอ็ด แล้วก็เอาตัวกลางเป็นตัวหลักนะคะ สิบหก ยี่สิบ ก็เป็นสามสิบหก สิบเอ็ด สิบหก ก็เป็นยี่สิบเจ็ด แล้วก็เอามารวมกัน ยี่สิบเจ็ด กับสามสิบหก เท่ากับ หกสิบสาม นะคะ ดังนั้นเลขที่ได้มางวดถัดไปก็คือเลขหกและก็ เลขสามนะคะ เป็นงวดของวันที่สิบหก มิยอ ห้าแปดนะคะ ได้เลขหกกับเลขสามมา ก็ลองดูนะคะว่าจะเข้างวดนี้จะเข้าหรือเปล่า ยังไงก็ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามได้นะคะ แล้ว สำหรับงวดต่อๆไปที่หลังจากคลิปนี้แล้วก็จะคำนวณให้แล้วก็เอามา ให้ดูกันเป็นคอมเมนต์แล้วกันว่า งวดนี้งวดนี้ได้ได้อะไร แล้วถ้าเกิดยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ